สวัสดีครับ อยู่กับผม SWD รายการ ซาวาดะ Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม World of Tanks อีกแล้วนะครับ มากับรถถังคันเดิมเจ้าเก่าเลยก็คือ เอ็ม สี่ เอ สาม อี สอง Sherman Jumbo นะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาโชว์สเต็ปรถคันใหม่หรือว่ามาโชว์สเต็ปเทพแต่อย่างใดนะครับ <laughs> แค่มาเล่นเก็บสายของรถถังของอเมริกาอยู่นะ ก็คือเจ้า Sherman Jumbo คันนี้นะครับ เล่นเพื่อที่จะเก็บ ที ยี่สิบเก้า เพราะว่าผมเล่นผ่านไป ที ยี่สิบ แล้วนะครับ ก็เพื่อจะไป Pershing แล้วก็ที่จะไปต่อที่เจ้า ที ยี่สิบเก้า เช่นกัน ก็พยายามไล่เก็บสายอยู่ สายของ ที สี่สิบเก้า เองก็เล่นจนเคลียร์แล้วนะ แต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อรถคันต่อไปนะ <laughs> แพง สาม ล้าน ก็เลยว่าจะมาเล่นเก็บตังค์หน่อย แล้วก็ถือโอกาสฟาร์มสาย ที ยี่สิบเก้า ไปในตัวด้วยนะครับ เนื่องจากมันเป็นรถที่เราเคยเล่นมาแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องมาดูในเรื่องตัวเกาะแล้วล่ะวันนี้ ไปลุยดีกว่าครับผม เอาละครับ ตอนนี้ก็เริ่มแมตช์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งขึ้นเขาตามเพื่อนเราหนึ่งหนึ่งศูนย์ไปดีกว่า เรียกได้ว่าด่านนี้เนี่ย เป็นด่านที่ผมค่อนข้างที่จะโปรดปรานพอสมควรเลย <laughs> ครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มาอัดคลิปเท่าไหร่เลยนะครับ ก็ถือโอกาสอัดซะหน่อยดีกว่า เพราะว่ารถถังใหม่ๆเนี่ยยังไม่ค่อยมีเลย เพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลาเล่นเคลียร์เท่าไหร่นะครับ ก็เล่นรถถังคันเก่าไปก่อนคงไม่ว่ากันนะครับ เอ้ยหนึ่งหนึ่งศูนย์คันนี้ นี่มันรถที่ดูสวยมากเลยเนี่ย ดูครับ ผมว่าตัวเกาะด้านหน้ามันเจ๋งดีนะ อาจจะมีสักวันหนึ่งที่ผมอาจจะพยายามเล่นเก็บดู ตอนนี้ช่วยเพื่อนเราก่อนครับ เข็นมันขึ้นภูเขา เขามีแต่เข็นคกขึ้นภูเขา อันนี้เข็นรถถังขึ้นภูเขา อุ้ยหนึ่งศูนย์บอกแทงกริ้วด้วยนะครับ เป็นคนดีเหมือนกันคนนี้ เรียกได้ว่าพูดจาดีอย่างนี้ก็มีแต่คนรักใคร่นะครับ ฮ่า แบบนี้เป็นระดับโหลเลยนะครับ tier หก เพราะว่าเป็นแมตช์ของ tier แปดเขา fight กัน โอ้ เอฟ พี จี ทีมเราก็ยิงกันดีนะเนี่ย ดูเดี๋ยวข้างหน้าเริ่มมีการบวกกันแบบนัวแบบ โอ้โหจ๋าๆเลย ตายกันไปเยอะมากตอนนี้ ดูแล้วตอนนี้ก็ศัตรูเหลือเลือดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เหลือประมาณสามคัน บูลด็อกวิ่งหนีไปแล้วหนึ่งคัน ทิ้งเพื่อนแล้วครับตอนนี้ เกิดคันทิ้งเพื่อน เพอร์ชิ่งหนึ่งคันครับ รถในฝัน กับ prototype ยี่แปด ที ยี่แปด prototype อุ้ย โดนไปหนึ่งนัดเพื่อนเรา <laughs> แอล ดี ที บี ครับ เดี๋ยวผมขอวิ่งอ้อมดีกว่า เพราะว่าไปตรงๆเนี่ย เรายิงมันไม่เข้าแน่นอน เพราะว่าด้านหน้ามันหนามากพวกนี้ เพอร์ชิ่งใกล้ตายแล้วตอนนี้ แล้วก็เจ้า ที ยี่แปด prototype หนึ่งคันนะครับที่จนมุม ตรงนี้มันขึ้นเนินได้นะ ถ้าเกิดความเร็วถึงอ่ะ ไปเลย อู้น เอาละ โยกยิง วืบ สบายๆหนึ่งนัด สองนัด อ่า เพื่อนเราเก็บไปแล้วครับ <laughs> ทำเรียกได้ว่าสบายมากไม่ต้องทำอะไรเลย โหสกอร์หกต่อสองนี้ว่าทีมผมนี่ easy แน่นอนนะเพราะว่าเล่นกันดีขนาดนี้เนี่ย ง่ายๆแน่นอน เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวตามเจ้าบูลด็อกไปดีกว่านะครับ แถวนี้ก็คงจะเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายเราได้ตำแหน่งหมดแล้วล่ะ ศัตรูก็ไปออแถวบ้านเรานะเดี๋ยวผมจะขับไป บริเวณแถว capture ธงหน่อยดีกว่าเพราะว่าเผื่อจะมีคนแอบเนียนไป cap เล่นนะครับต้องไปลองดูหน่อย โอ้ยตรงกลางมีการบวกกันเกิดขึ้นนะครับ แต่ไม่เป็นไรดูทางซ้ายมือก่อน ก็ยังไม่เห็นใครเป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ตรงนู้นก็โอ้โหเต็มเลย เดี๋ยวลองดูครับว่าจะมีมุมยิงไหมเอาบูลด็อกหนึ่งคันครับสภาพไม่ top ด้วย มันล่อ แอล ที โอ้ย แอล ที บี ตายครับหนึ่งนัด อีกนัดหนึ่ง ไม่ตายครับน่าจะหนีทัน หนีไปแล้ว น่าเสียดายมาก โอ้โห ตรงนี้ถ้าเกิดขึ้นเนินไปยิงผมว่าคงไม่มีมุมยิงนะครับเฮ้ยอุ้ยโอ้โห วี เค วี เค วี เค รุ่น P สภาพปืนคิดว่าไม่น่า top นะครับ สบายแน่นอนครับอย่างนี้อุ้ยไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าเราก็ไม่เข้าเหมือนกัน
ことになるなんて。
เอาดิเอาดิเออไม่ต้องเล็งยิงด้วยยิงแบบสุ่มๆไปเลย snap shot snap โดนปืนมัน โดนกระบอกปืนนะครับทำ damage ไม่ได้นี่เจ็บดีเจ็บอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยโอ้ยสลับได้ไงเนี่ย เอาดิเอาดิโอ้ยโอ้ยโดนโดน มันขึ้นเนินมายิงเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวไม่โดนเอาเราก็ฉลับอืมอืมนัวเนียนัวเนียบวกกันนัวเนียอุ้ยฉลับเฉย ฉลับ เอาดิเฮ้ยไทเกอร์มาโอ้ไทเกอร์ยิงพลาดโชคดีไปไม่มีเวลามาเล่นแล้ว เล่นมากไปหน่อยโดนยิงเยอะไทเกอร์มา เอาดิเอาดิ เอาละครับไทเกอร์เลือดเก้าร้อยห้าสิบเต็มเต็มหนึ่งนัดหนึ่งแล้ว ไทเกอร์ ไทเกอร์ของญี่ปุ่นคันนี้ เอาดิเอาดิ ฉลับครับทำอะไรไม่ได้ <laughs> snap shot ยิงเอาดิเอาดิอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนโอ้ยโดนโดนโดนเอาดิ ทำอะไรได้เปล่าเอ้ยเอาไทเกอร์ยิงพลาดฉลับโดนข้างฝาครับ เอาอีกโอ้ยไม่โดนครับฉลับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหลบทันหลบทันเอาไปอีกหนึ่งนัด เดี๋ยวก่อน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 อีกหนึ่งนัดมาแล้วหมุนปูนหมุนหมุนป้อมปืนโอ้ยโอ้ยโดนไม่โดนเฉียวเฉียว ฉลับครับโหตื่นเต้นตื่นเต้น อุ้ย <laughs> ยิงไม่โดน มาแล้วมันมาแล้วตาย โอ้ย เรียกได้ว่าไทเกอร์เนี่ยทำ damage ผมไม่ได้เลยนะครับถ้าเล่นมา เป็นไทเกอร์ที่โชคร้ายจริงที่ต้องมาเจอเรา จริงๆผมไม่น่าโดน วี เค ยิงนะครับอ้าว วี เค ทีมเราถึงก็แอดเพื่อนเลยนะครับขอบมุมซ้ายใส่เล่นโหดจัด จริงๆ วี เค ไอ้เจ้าเออรุ่นอะไรนะที่ผมเคยเล่นอะคันแรกที่ผมเจอตะกี้เนี่ย จริงๆแล้วมันไม่สามารถสู้ผมได้นะแต่ผมทะลึ่งไปหน่อยไงขับยิงเล่นกับมันโดยที่แบบ ไม่ได้สนใจเลือดนะครับแล้วก็ศัตรูมา ไทเกอร์ก็มาแทรกพอดีนะครับ โชคดีที่มีศพมันอยู่ผมได้เอาศพไปที่กำบังแล้วก็สามารถชนะไทเกอร์ได้โอ้โหถือว่าแมตช์ที่ฮ่าๆอีกแมตช์หนึ่งแมตช์นี้ <laughs> จี จี ครับผมเอาละครับจบไปมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเหรียญตาอันดับหนึ่งเลยแล้วก็ได้เงิน สามหมื่นแปดพัน กับ อี เอ็กซ์ พี มา สองพันสองร้อย นะครับ <laughs> นี่แล้วก็แมตช์นี้เก็บไปสองคันนะทำ damage เป็นอันดับหนึ่งของทีม สองพัน กว่า damage เลยโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าผมนี่เล่นขำๆจะทำได้ขนาดนี้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าศัตรูนี่เขาประมาทไปหน่อยโอเคสำหรับในแมตช์นี้นะครับอาจจะเป็นรถถังที่เก่าไปหน่อยนะครับต้องโทษทีจริงๆเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเก็บเท่าไหร่นะครับพยายามเก็บอยู่แต่ว่าคงต้องใช้เวลาอีกพักนึงเลยนะครับกว่าที่จะได้รถใหม่มาโชว์กันเนี่ย แล้วก็ช่วงนี้ผมมัวแต่ไปเล่นเกม Tales of Symphonia อยู่นะครับ <laughs> ก็เลยอาจจะเล่นเกมนี้น้อยนึงโอเคอันว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาจะเอารถถังอื่นมาโชว์จ้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปละบิลีบิลี